โอ้โห เสียงกรี๊ด เอา interview หน่อยสิ ที่นี่คือที่ไหนคะ
เอานี่
อ่ะ
น้องโคก นั่นแหละมาที่ผู้ว่าทองบริการ
นี่เป็นทะเลสาบ Feldmochinger See นะคะ อันนี้เป็นวิดีโอนะ
วิดีโอใช่ไหมคะ
อ่า
ตายแล้ว
พูดจาภาษาไพเราะนะคะ
พูดเพราะๆนะคะ ที่นี่ไม่ใช่สวนสัตว์
อันนี้คือที่ไหนคะ ตอนนี้เป็นเอ่อบอกสิ ข้าว
ข้าวพูดดิ
เอ่อ interview หน่อยสิ
เอโอไม่มาเลย
ตอนนี้เป็นสารคดีสัตว์โลกน่ารัก <laughs> ใช่ไหมออย
ชินีลิง
ออย
อุ้ยไม่ถ่ายแล้วคุณลูกแม่
มามาแล้วไหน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 แอนเดรียแอนเดรียแอนเดรียมาป้าเต่าหน่อยลูก
อ่ะแอนเดียมองกล้องมองกล้องป้าเต๋าเขาลูก
มองกล้องหน่อยอ่ะ
มองยิ้มมันหวานยิ้มมันหวานอ่ะอ่ะอ่ะเฮียเฮีย
ยี่ ไหนไหน
เดี๋ยวแม่เอาให้เดี๋ยวแม่เอาให้พี่พี่ต่อเอาหมูไหมหมูอ่ะเขาถามอยู่เอาหมูเปล่าโอ้ยเย็บเย็บ
โอ้ โอ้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 เกือบแล้ว
ไอ้ คนย่างอ่ะเอาเปล่าหมูไก่ ก็จะเขาถามว่าอยู่เอาหมูเอาไก่
Wenn ich da immer den scheiß Gedanken da hab, da, boah, nee, also die Bilder gehen ja nicht aus dem Kopf, das ist ja der Scheiß.
So denke ich auch, so in etwa.
Ja, ich muss ja leider die Ehe vollziehen, weißt du? Wir haben ja geheiratet und die Ehe ist erst dann vollzogen, wenn man regelmäßig miteinander
จัสติน